โดนบอทไม่เอานะ
<laughs> ไม่เป็นไร สนุกไป ทางขวา มาแล้ว
<laughs>
ไป ยังอยู่พยายามอยู่ เพื่อนกูก็ไม่มาเลย
เตรียมตัวทำไม
ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มีใครเล่นแล้วรวยบ้างครับ
อุ๊ยติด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 
พอดีเล่นแล้วจนนะนะ
อืม